คือเราจะบอกว่าเรามีไอเดียอย่างแรกเนี่ยคือคำพูดที่นักลงทุนเขาใช้มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยเพราะก็บอกว่าไอเดียเนี่ยมันกระจอกคือมีแค่ไอเดียเนี่ยมันกระจอกเพราะว่าการที่เรามีไอเดียแล้วเรายังไม่ลงมือทำหรือว่าไม่ลองทำอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนเนี่ยเราแค่ไปเล่าให้คนอื่นฟังหรือว่าอยากให้คนอื่นไปช่วยโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มลงมือทำเนี่ยในความเป็นจริงมันไม่มีใครอยากจะช่วยหรอกหรือว่าไม่มีใครอยากจะลงทุนหรอกเพราะว่ามันเป็นไอเดียที่เรายังไม่ได้ทดลองทำเองเล็กๆน้อยๆ ที่ในความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถลองอะไรเล็กๆได้ด้วยช่วงเวลาปัจจัยที่เรามีเวลาหรือเงินที่เรามีเนี่ยก็สามารถลองได้ละเวลาลองเล็กๆแล้วมันล้มเหลวเนี่ยจริงมันก็เหมือนเป็นค่าเล่าเรียนคือเราลงทุนด้วยเวลากับโปรเจกต์ของเราอย่างเงี้ยได้ไม่ได้มันก็เรียกว่าเหมือนเป็นค่าเล่าเรียนใช่ไหมครับการลงมือทำเล็กๆก่อนเลยก็อย่างเช่นแค่หาข้อมูลเนาะแค่หาข้อมูลของสิ่งที่คล้ายๆกันธุรกิจที่เหมือนๆกันในต่างประเทศหรือว่าพยายามจะนัดเข้าไปคุยกับคนที่เคยทำเหล่านี้ใช่ไหมแล้วก็สอบถามให้เขาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเรามีไอเดียแบบนี้เรายังไม่ลงมือทำนะเรามีไอเดียนี้แต่ว่าคุณคิดว่ายังไงเป็นการเริ่มดำเนินการมาละใช่ไหมครับแล้วก็จดสิ่งเหล่านี้ไว้เป็น report เอาไว้ดูแล้วก็บวกลบคูณหารว่าเอ๊ะมันน่าทำไหมอันนี้ก็เหมือนเริ่มลงมือทำไปแล้วนิดนึงนะแต่ว่าจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าอยากให้คนมาช่วยอยากให้คนมาลงทุนอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีการลงมือทำจริงเล็กๆน้อยๆไปละแล้วเราแบบมาเหมือนกับมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรไปแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ว่าเอ้ยเรามีไอเดียเรายังไม่ได้ทำนะคุณเอาไอเดียนี้ไปทำเหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นไงที่เราบอกว่าอยากให้คนช่วยเราก็คือเราทำมาละแล้วคนที่อยากช่วยเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยเพราะว่าอยากเห็นเราเติบโตอยากได้ผลตอบแทนดีๆกับเราลงทุนแล้วก็ได้ได้เงินเยอะๆลงทุนกลับมาเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำเนี่ยการพูดคุยมันก็ต้องเริ่มบอกว่าเออเราเริ่มทำมาละแล้วตรงนี้ดีนะถ้าได้เติมเงินเข้ามาอีกนิดนึงหรือว่าช่วยแนะนำอย่างนี้นึงมันจะไปตรงไหนต่อได้แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละนิดทีละนิดการทำธุรกิจหรือว่ามีไอเดียอะไรก็ก็คือการลงทุนอ่ะคือการทำให้มันเหนื่อยอีกนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่เราได้เราก็ได้อยู่คนเดียวนะตื่นไปออกกำลังกายเราก็แข็งแรงอยู่คนเดียวใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบเนี้ยว่าการที่เราลองทำเราก็ได้เรียนรู้อ่ะมันก็เหมือนกับเราไปลงคลาสเรียนออนไลน์แต่ว่าการทำจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราอยากทำด้วยเราได้ลองทำจริงๆด้วยอ่าแล้วก็ได้เรียนรู้จริงๆด้วยมันมีประโยชน์กว่าการไปไปลงเรียนคลาสออนไลน์อะไรมากมายซะอีก ก็ลงทุนกับตัวเราเองลงทุนแล้วลงทุนอีกจนคนอื่นอยากจะลงทุนกับเราเราอ่านหนังสือหรือว่าเราพัฒนาตัวเองด้านใดด้านหนึ่งตั้งใจทำงานตื่นเช้าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็คือการลงทุนในตัวเราเองเนาะ อาร์ โอ ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราได้อยู่คนเดียวพอเราลงทุนกับตัวเองเยอะๆเนี่ยก็คนอื่นก็จะอยากมาลงทุนกับเราหมายถึงว่าบริษัทก็อยากได้พนักงานเก่งๆนักลงทุนก็อยากได้นักธุรกิจเก่งๆมาลงทุนด้วยสมมติคุณเป็นนักกีฬาคุณตื่นไปซ้อมกีฬาทุกวันก็จะมีคนอยากมาสปอนเซอร์ดันคุณไปเป็นทีมชาติเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการใช้เวลาแล้วก็ลงทุนกลับมาที่ตัวเราเองในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออได้ประโยชน์เราก็ได้อยู่คนเดียวจริงๆผมคิดว่าเรื่องการเรียนรู้เนี่ยจริงๆปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแล้วก็การเรียนรู้เนี่ยจริงๆแล้วผมเชื่อว่าความรู้ทุกอย่างที่เราอยากรู้เนี่ยมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือหลังๆนี่มี Chat จี พี ที เรียกว่ามี เอ ไอ คอยตอบคำถามต่างๆให้เราเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าสิ่งที่มัน limit เรื่องการเรียนรู้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการบริหารเวลากับความใฝ่รู้อะอยากรู้ว่ารู้ไปทำอะไรก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการรู้ไปทำอะไรเนี่ยผมว่าสำคัญนะคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วบอกว่าเอ๊ะวันๆเรามีเวลาว่างแล้วเราไถ feed Twitter หรือว่าไถ feed Facebook อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าเอ้ยเราติดตามข่าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าข่าวเหล่านั้น ร้อยละเก้าสิบเก้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการพัฒนาตัวเอง อันนั้นอาจจะเรียกว่ามันมันรู้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องอยากรู้แล้วก็รู้ในเรื่องที่สำคัญด้วย ส่วนบอกว่าเออรู้จากไหนเนี่ยผมเชื่อว่าที่เรียนออนไลน์แม้กระทั่งคลาสฟรีก็ยังมีเลย หรือว่าเราไปไปลงคลาสออนไลน์ต่างๆ ก็มีเยอะแยะสมัยนี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคือมีนักธุรกิจที่แบบใหญ่ๆ เก่งๆกว่าผมอีกเยอะในประเทศนะครับในมุมที่ของผมเนี่ยก็อาจจะแนะนำได้ในลักษณะเหมือนกับเราเนี่ยก็มีโอกาสไปลงทุนพวกสตาร์ทอัพน้องๆต่างๆเนี่ยเป็นร้อยบริษัทก็เห็นบริษัทที่เขาเติบโต บางบริษัทก็เติบโตใหญ่กว่าบริษัทเราซะอีก แล้วก็บางบริษัทก็อาจจะเจ๊งไปลงทุนแล้วก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยที่บอกว่าเออการพัฒนาเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆมันก็แบ่งออกมาได้ไม่กี่อย่างคือตัวของเจ้าของเองเลยเป็นคนดำเนินการเนี่ยก็ต้องบอกว่าบริษัทจะใหญ่แค่ไหนจะโตแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่ตัว ซี อี โอ ว่ามีความฝันที่จะพามันไปใหญ่แค่ไหนเสร็จแล้วก็สามารถดำเนินตามความฝันทีละก้าวหรือเปล่า ผมว่าไม่มีใครหรอกที่เก่งทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเนี่ยคือ vision กับการที่เราต้องหาทีมงานที่เขาเก่งในเรื่องนั้นๆน่ะมา support เราแจ็คมาคงไม่ได้ทำเว็บอาลีบาบาเองอีลอนมัสคงไม่ได้สร้างจรวด SpaceX ขึ้นไปเอง แต่สิ่งที่คนเหล่านี้มีเนี่ยก็คือเขามีความสามารถในการหาคนเก่งๆมาทำงานร่วมกับเขาได้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่บอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใคร perfect ในโลกนี้ถูกไหมแต่เราก็จะมีจุดแข็งอะไรบางอย่างของเรา แล้วก็ต้องหาคนเนี่ยมาเติมไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วเราก็ต้องให้โอกาสกับคนที่เขาเก่งเนี่ยเขาทำงานของเขาให้เก่งมากกว่าเรา แล้วก็เติบโตไปมากกว่าเราซะอีกเพราะว่าไม่งั้นเราจะจ้างเขามาทำไมใช่ไหมเราจ้างเขามาเพราะเรารู้ว่าเขาเก่งกว่าเรา ผมคิดว่าจุดที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเห็นว่าบริษัทมันไม่โตเนี่ยก็เพราะเรื่องพวกนี้ว่าเจ้าของเนี่ยบางทีเขายังชอบอะบางคนเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ยังชอบทำเองอยู่เลยชอบนู้นตรงนี้อยู่เลย สมมติว่าเราเห็นร้านอาหาร ซึ่งพ่อครัวทำอาหารอร่อยมากเลย แต่ว่ามีสาขาเดียวนะเพราะว่าการทำอร่อยของเขาเนี่ยเขาต้องทำเองผัดเอง ซึ่งถามว่ามันก็เป็นธุรกิจที่ดีนะทำเองใช้ชีวิตเองใช่ไหมถามว่าถ้าเกิดว่าเรามองถึงธุรกิจใหญ่ๆ Starbucks เค เอฟ ซี McDonald's เนี่ยเขาคงไม่ได้สนใจว่าพ่อครัวต้องเก่ง แต่ว่าเขาทำระบบในฐานะเจ้าของธุรกิจก็เป็นธุรกิจเดียวกันอาหารเหมือนกันแต่ว่าขยายสาขาไปเรื่อยๆเพราะนั้นถ้าบอกว่าเออเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมองเหมือนเหมือนนักธุรกิจครับทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น